ถึงหน่อยเนาะเพราะแบบ เดี๋ยวก็จะถ่ายเชือกป่านยาวๆแล้วก็น่าจะแบบไม่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับ <coughs> You need to rest ตอนนี้หาที่พ่นคอไม่เจอเอาไปวางไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ <coughs> โอ้เจ็บคอมาก น่าจะเป็นไข้หวัดแต่ไม่น่าจะถึงกับไข้หวัดใหญ่มั้งครับแต่แบบปวดหัวเฉยๆแล้วก็ไอเจ็บคอ มีน้ำมูกนิดนึง หายไวๆนะคะขอบคุณครับเชือกป่านน่าจะได้ดูตอนเดือนพฤศจิกายนครับผม ได้ดูแน่ๆแหละเพราะลงไทม์ไลน์ลงอะไรไว้หมดแล้วเนาะ แล้วก็ <coughs> ยังไม่ spoil ดีกว่าเดี๋ยวอารมณ์ว่า พบกันเร็วๆนี้ที่เวียดนามครับผมก็ บุ๋นมี fan meet ที่เวียดนามเนาะใช่แล้วก็มีอีกที่คือที่เกาหลีนะครับผมก็ไปเจอกันได้นะครับ ใครว่างๆก็ไปดู fan meet แล้วก็ไปเที่ยวด้วยเลยก็ได้ สวัสดีครับวันที่เท่าไหร่ครับ แฟนมีตเวียดนามน่าจะประมาณปลายปลายเดือนตุลาคมครับผมส่วนแฟนมีตที่เกาหลีคือวันที่สิบหกตุลาครับ <coughs> อยากทำสีผมสีอื่นบ้างไหมคะอยากมากครับตอนนี้แค่รอรอถ่ายเชือกป่านจบอะครับถ้าถ่ายเชือกป่านจบก็คือจะไปทำสีอื่นแล้ว เบื่อสีนี้มากเลยอะเบื่อผมด้วยต้องตัดแบบต้องไว้แบบผมข้างหลังยาวๆอย่างเงี้ยแล้วอยากตัดผมสั้นบ้างอะ ซึ่งมันตัดไม่ได้เดี๋ยวมันมัดไม่ได้เนี่ยถ้าอันเนี้ยแล้วมัดขึ้นก็จะแบบ มันหามุม เนี่ยก็จะได้ประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวน่าจะต้องไปตัดข้างๆออกอีก อันนี้ข้างๆมันยาวเกิน <coughs> ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเชือกป่าน อ๋อ มีอ่าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่งปล่อย เอ็ม วี เพลงมาชื่อเพลงว่าขอเวลาอีกหน่อยของพี่ส้มมาลี เพราะมากเราได้ยินตั้งแต่ในห้องตัดแล้วล่ะ ใครยังไม่ฟังก็ไปฟังกันได้นะครับ นี่รออยากเห็นบุ๋นเปรมไปถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส ก็อย่างรูปที่บุ๋นลงให้ดูนะฮะ บุ๋นก็จะไปโผล่ในน้ำ ไม่ไหวแล้วเอาจริงๆอะทุกวันนี้บุ๋นอยู่กรุงเทพใช่ไหมบุ๋นยังใช้ จี พี เอส อยู่เลยไม่ใช่ จี พี เอส ดิบุ๋นใช้ Google Map อย่างเงี้ย ใช่เพราะเราเราเป็นคนไม่จำทางอะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดู Google Map อย่างเดียวไม่ค่อยดูป้ายด้วยเพราะจำทางไม่ได้ Hi พี่บุ๋น from Myanmar Hi ครับ ขอเวลาให้ฉัน เข้มแข็งกว่านี้อีกหน่อย ที่คอยทำตัววุ่นวายบ่อยๆ Can you speak Chinese พี่ นี่ห่าวครับผม <coughs> ถ้าพี่มัดผมจะน่ารักมาก เท่ครับเท่ ไม่น่ารักเนาะ <laughs> หรือน่ารักก็ได้แล้วแต่อะ น้องหมาไปไหนคะยังอยู่ครับผม แอนนอนอยู่แล้วก็ทายอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวรอย้ายบ้านใหม่เราทำบ้านให้แอนและใต้บันไดแล้วก็ทำห้องให้ทายอยู่ <coughs> โอ้ย แบบนี้ต้องเปรมบุญบุญเปรมหรือเปล่าไม่รู้เอาเหอะแล้วแต่เลย คามัส ตะเหรอ แปลว่าอะไรอะจากเชียงรายค่ะเฮ้ยบ้านบุญเคยอยู่เชียงรายนะพ่อบุญเป็นคนเชียงรายแต่ขายบ้านไปละบ้านอยู่แถวปากกอดำครับ ไม่รู้รู้จักไหม <coughs> ขอกำลังใจในการสอบสู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ได้ข่าวช่วงนี้เด็กๆสอบกันเยอะใช่ไหมก่อนจะปิดเทอมสู้ๆครับไฟตก <coughs> Weather is changing, take care of yourself, thank you นะครับ ที่จริงก็ดูแลตัวเองแล้วล่ะแต่ไม่รู้ไปติดจากใครมาหรือเปล่าแบบติดหวัดติดอะไรอย่างเงี้ย เพราะส่วนใหญ่บุญก็ไม่ค่อยได้ไปไหนถ้าไม่ไปงานเงี้ยส่วนใหญ่ก็นอนอยู่บ้านพักผ่อนเพราะแบบ หาเวลาเขาเรียกว่าอะไรอะพักผ่อนยากอะอยู่บ้านยากเลยมากอย่างวันนี้ว่างก็คือแบบไปเก็บกรงทายทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย <coughs> I'm from Vietnam ซินเจ้านะครับฝนตกอ่ะป่ะไม่นะบุญไม่เอาจริงบุญไม่ค่อยตากไม่ตากฝนเลยดีกว่า แต่ภูมิแพ้ครับเป็นเพราะอย่างเวลาฝนตกเงี้ยบุญจะคัดจมูกละจะแบบหายใจไม่ค่อยออกปวดตาอย่างเงี้ย <coughs> เดี๋ยว <coughs> อืม อืม มีคำถามอะไรถามเข้ามาได้นะฮะ นานๆทีได้ไลฟ์ <coughs> เฮียบุญสวัสดีครับ ก็อ๋อขอบคุณสำหรับ พี่ๆหลายๆคนแล้วก็ด้อมอื่นๆที่ไปงานวันนั้นด้วยนะครับผมฟีดบายแคปิตอลนะวันนั้นคนเยอะมาก แล้วเป็นวันแรกที่เราแบบ <coughs> ไม่ใช่วันแรกมันเป็น คอนเสิร์ตหลายๆงานที่แบบ ไม่คอนเสิร์ตไม่กี่งานที่บุญไม่ตื่นเต้นดีกว่าแบบวันนั้นขึ้นไปคือ enjoy มากเลย หลายๆงานที่เราไปมาจะชอบแบบตื่นเต้นอย่างเงี้ยแล้วก็แบบร้องผิดร้องถูกทำอะไรไม่ถูกแต่วันนั้นคือไม่มีความตื่นเต้นเลยไม่รู้ทำไม ช่วงนี้ก็จะได้เจอแบบพี่ๆน้องๆในวงการเยอะขึ้นหน่อยดีใจครับผมได้ได้รู้จักคนเยอะแยะมากมายไก่กอง Are you sick? Yes. Can you sing to us พี่บุญ อืมกลัวติดลิขสิทธิ์อีกอะ หนึ่งปีไลฟ์ทีใช่ไหมคะที่จริงก็อยากจะไลฟ์บ่อยๆนะแต่แบบพอกลับถึงบ้านเงี้ยสี่ทุ่มทำงานเสร็จสามทุ่มสี่ทุ่มเงี้ยเราไลฟ์ไปถ้าเกิดไลฟ์ก็แบบ ก็จะมาดูไลฟ์กันก็ไม่นอนบางคนมีงานอีกวันนึงมีเรียนมีสอบเงี้ยก็จะไม่ยอมนอนอีกเลยไม่ไลฟ์ดีกว่ามาไลฟ์แบบเนี่ยทุ่มสองทุ่ม <coughs> ชวนเปรมมาคุยด้วยเหรอ ไม่รู้ตอนนี้เปรมทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ช่วงนี้ติดเกมบ่อยครับผมเล่นเกม <coughs> จะไม่มากวนอีกเลย <coughs> Please take care นะได้ครับ Take care เหมือนกันครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนฝนตกบ่อยมากฝนตกทุกวันเลยแบบตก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 อยู่นั่น <coughs> ไปแล้วนะพี่บุญ bye bye ครับผมฝันดีเนาะใครที่แบบพรุ่งนี้มีงานเช้าหรือแบบสอบนู่นนี่นั่น ขอให้หายไวๆครับอยากหายไวๆเหมือนกันมันไม่หายบุญสักทีที่จริงมัน มันก็เพิ่งเป็นแหละมันเพิ่งเป็นมาหนักๆก็คือวันก่อนมั้ง วันนั้นคือหนักมากแบบเมื่อคืนน่ะหนักสุดคือนอนไม่หลับเลยแบบตอนตอนคืนก็คือตัวร้อนเหงื่อออกเต็มตัวเลย พอตอนเช้าก็คือ เอ่อนอนไม่ค่อยหลับหนาวอีกสลับกัน ทรมานมากแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะฮะ อ๋อใช่วันนี้สองทุ่มนะครับผมมีรายการจานนี้ที่เลิฟเนาะทางบิลลี่บิลลี่หรือว่าแบบใคร ใครหาลิงก์ไม่เจอเข้าไปใน Twitter บุญได้นะครับเพราะบุญรีไว้อยู่เนาะ <coughs> ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมเพราะแบบ อ่าก็อันนี้เป็นคอนเทนต์แรกๆที่จะเริ่มทำกับทางบิลลี่บิลลี่เขาใช่ ก็ถ้าเกิดอ่าผลตอบรับดีอะไรดีอย่างเงี้ยก็น่าจะได้เห็นบุญกับอ่าน้องๆวาบิซาบิกับบิลลี่บิลลี่เยอะๆเลย ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากเยอะๆเลยเข้าใจไหมฝากด้วย โอเคพักผ่อนเยอะๆครับเดี๋ยว <coughs> ขอโชว์เล็บหน่อยทำไมอะเล็บบุญไม่เห็นมีอะไรเลย Get well soon ครับ กินยาไหมคะกินแล้วครับแต่มันยังไม่หายมันยังไม่หายดีหรอกถ้าไม่หายจริงๆอ่ะ อ่าถ้าไม่หายจริงๆคงแบบไป ฉีดยา พอไม่ได้วันที่สามสิบบุญมีออกกองครับเดี๋ยวไม่ไหว สามสิบน่าจะเป็นซีนหนักด้วยรู้สึกว่าจะเป็น ไม่เอายังไม่สปอยดีกว่า เอกสักพักลงไลฟ์แล้วเนาะเพราะสองทุ่มมีของไอ้นี่จานีที่เลิฟฝากทุกคนด้วยนะคะผมถ้าปั่นแท็กไหวก็ฝากทุกคนด้วยเนาะแต่ไม่รู้ว่าเราจะไหวไหม แต่ก็จะพยายามที่สุดนะฮะ <coughs> อีกแบบ <coughs> สักพักเดี๋ยวลงแล้วครับ แต่งให้ถ่ายรูปหน่อยบุ๋งเพื่ออะไรอ่ะ คืออะไรแต่งให้ถ่ายรูปหน่อยบุ๋ง คืออะไรอ่ะ <coughs> นี่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลตัวเองใช่ครับมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วอากาศมันงงๆอยู่ๆก็แต่ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยแบบไม่รู้ทำไมถึงตก No need to go to Thai fan meeting anymore but has fan meeting scheduled in Vietnam. I will looking forward to this. อ๋อ ไปพักผ่อนไหมเฮียเดี๋ยวไปละครับสักพักหนึ่งก่อนสองทุ่มจะได้แบบ อ่าไปช่วยปั่นเทรนของบิลลี่บิลลี่ด้วยใช่ครับผมก็เอาเท่าที่ไหวนะครับผมบุญก็จะพยายามเอาเท่าที่บุญไหว แล้วก็จะ ตุยแล้วเหมือนกัน <coughs> บันทึกไลฟ์หน่อยนะได้ครับผม งั้นบุ๋นขอตัวแล้วกันเนาะ ไปละ ฝากทุกคนนะครับสองทุ่มจันทร์นี้ที่เลิฟที่ทางบิลลี่บิลลี่นะครับขอบคุณมากๆเลยก็ไว้ว่างๆจะมาไลฟ์อีกนะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณมากนะครับ ไปนะ